ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 5 มกราคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ หลายหลายคนช่วงนี้กำลังคิดเรื่องงาน คิดเรื่องบ้านนะคะ อยากจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวหรือบางคนกำลังคิดเรื่องการแต่งงาน หรือกำลังคิดจะไปสู่ขอหรือจะมีคนมาสู่ขอหรือเปล่า แต่เหมือนคนมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจ เหมือนกับคุณห่วงงาน ห่วงงานมากกว่า ห่วงครอบครัวของตัวเองด้วยในบางครั้ง ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะระวังไมเกรนปวดหัวโรคเก่ากำเริบนะคะ การงานนะคะมีโอกาสขยับขยายแล้วงานเยอะด้วยช่วงนี้ งานเยอะงานขยับขยาย งานเยอะงานหนักทำไม่ทันนะคะ ใครที่คิดจะแต่งงานแต่งได้เลยนะคะ ช่วงนี้อย่าคิดมากคิดเยอะอย่าเลือกเยอะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนที่ใช่คนที่ชอบนะคะ มีโอกาสได้แต่งงาน มีคนมาขอ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้คิดหนักคิดมากคิดเยอะ คุณสนใจเรื่องการทำงานบางครั้งไม่ได้สนใจคนในครอบครัวสักเท่าไหร่ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ 418 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ